เข้าไปบ่อย หาเรื่องเดินมาเฉย
ก็ยัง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 เอ่อแถวละลุเนี่ยละลุมันจะมีอยู่ นะครับแล้วก็ระเบิด
ๆจำไม่ได้แล้ว ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นวิสัยทัศน์ของจังหวัดสระแก้วนะครับก็คือ เมืองชายแดนแห่งความสุข ถิ่นเกษตรปลอดภัยก็มาผนวกรวมกัน นะครับเรามีแหล่งอารยธรรมโบราณ
สี่องค์นี้นะคะก็จะเป็นชื่อเรื่องว่านะคะสะด็อกก๊อกธมเรืองรุ่
ถึงว่าสถานที่ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ชอบการแห่งนี้นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์มวลชนค่ะซึ่งพี่น้องนักท่องเที่ยวต่างๆที่คะสาที่ได้เห็นมันแบบไม่เคยเห็นเลยนะคะแล้วก็เป็นสินค้าในชุมชนในพื้นที่ที่
สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นี้ค่ะ โดยภายใน
อ๋อ เราถ่ายย้อนแสงใช่ไหมเนี่ย นะครับถ้าเรา <coughs> ฟังจาก วิสัยทัศน์ของนะครับ พวกเราเองได้ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องราวต่างๆในเรื่องราวของแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่ง นะครับซึ่งเป็น
สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่มเลยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะคะทุกหลากหลายกิจกรรมเลยแต่อยากรู้ไปมากกว่านั้นอีกนิดนึงค่ะในเมื่ออยู่ที่